โอ้โหแดดโอ้ยได้ยืนนานๆนี่จะละลายโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเปิดเพลงระหว่างเดินดีกว่าจะได้มีความสุขโอ้ยเพลงคุ้นๆอ๋อเพลงดีโอ้ยเยี่ยม
ที่อยากจะมีชีวิตดีๆเหมือนคนอื่นเขา คนรอบๆกายช่วยทำให้คลายเหงา
เดินก็ไม่เสียหายนี่หว่า ได้ออกกำลังกายด้วย แถมวันนี้ก็ อากาศสดชื่นดีนะ
อุ๊ยอุ๊ยมีคนเดินด้วยเมื่อยไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม
ฮะ
ปวดขาน่าดูเนาะ
อ๋อแล้วทำไมครับ เอามาอีกตัวละ
อีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งปั่นขาขาดแล้วบ้าง ดูสภาพ จนน่ะน้อง คนจนอ่ะเราไม่อยากเจอ
ใครมันทำอะไรเกะกะถนนวะ ร้อนไหมน้องเอ้ย ตากแดดไหมละมั้ง <laughs> เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว
เอาเฮ้ย ขับรถประสาทอะไรวะแม่ง
อย่างว่าเจียวจ้าวเอ้ย โอ้ย
คนเราเนาะแค่เดินก็ดูถูกแล้วอ้าว โอ้ยง่วงเหรอพี่นอนทำไม
อีจักรยานบ้าเป็นแผลไม่สวยเลยเนี่ย
เพียงมองโลกในแง่ดี เรื่องเลวร้ายคงไม่มี
โอ้ยลืมไปแพ้เกสร Life good with optimism.